สวัสดีครับผมวันนี้เขามี เมนูง่ายๆมาเลยครับผมคนรักกับแก้มกูหมักมึงทอดแกะทอดเฉยๆครับผมเมื่อนี้เป็นแบบปีกไก่ตะเกียบสูตรทอดหาดใหญ่ครับผม ไก่สูตรหาดใหญ่ไหนแซ่บไปสนใจกันครับเบอร์โทร 083 017 1551 แล้วก็ไลน์ 032 5754 ถือลงทอดเลยครับผม ปีกไก่ตะเกียบนี่ น่าจะเป็นปีกไก่ช่วงกลางแล้วครับผม บ่แน่ใจกันครับนี่ครับ แต่น่าจะพาครึ่ง ครับจะเป็นแบบนี้ครับปีกไก่ตะเกียบ เดี๋ยวไปลองกันครับผมสูตรหาดใหญ่ด้วย เขาทอดออกแบบ ตามสูตรที่เพิ่นบอกแนะนำมาผม ทอดก่อนแล้วค่อยเจียวหอมแดงพริกไทย กินกับน้ำจิ้มไก่นี่แบบสุดยอดเลยนัมเบอร์วัน เหลืองสวยคือไก่ทอดหาดใหญ่แล้วตักขึ้นเลยครับผม สูตรหาดใหญ่ต้องมีหอมเจียวครับผม นี่เป็นหอมแดงครับผมมีหอมแขกแห้งดีครับชิ้นนี้ใหญ่ได้เยอะด้วย เดี๋ยวเราไปโรยหน้า ขอบคุณสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดี @speed57 เกมไฮโลพื้นบ้านและเกมอื่นอีกมากมายสนุกมั่นคงปลอดภัยแอดไลน์ไปที่ @speed57 มีแอดนำหน้าด้วยถ้าบอกว่ามาจากช่อง Luk Esan มีโปรพิเศษอีกมากมาย น้ำข้าวปุ้นซาวครับผม เริ่มจากกะปิ จัดหนักๆเลย อันนี้น้ำปูภาคเหนือ สีดำเข้มข้นเลยแหละครับผม ขาดไม่ได้ก็น้ำ ปลาแดกอีสานบ้านเฮา แต่ผมชอบกะปิครับผม หอมกะปินี่ถ้ามีน้ำยาบนซาวร้านใดที่จะบีบเองนี่ ขอน้ำยามีกะปิอย่างเดียวนะครับ แต่มันเนี่ยมีพิเศษน้ำปูด้วย ใหญ่มันเค็มหลายครับซิมเบิ่งได้ครับ ขอไปแดกอีกซ่อน กะปิยังบนละลายได้นี่ ขาดบ่ได้นะครับข้าวปุ้นซาวต้องมีผักกันจองแล้วก็ลวก ลงไปเลย แซ่บมากครับใส่อย่างเดียวก็จบครับผม ปรุงรสไปเลยครับผม น้ำปลาหอมนิดหน่อยครับ แต่ขาดแต่น้ำกระเทียมดอง ขาดบ่ได้นะครับนี่ แกะแบบใหม่ด้วย หยอกหยอกบ่ได้แกะแบบใหม่ครับผมไว้แต่กามีดมันตกถึกครับผมแตกตรงกลางเลย แซ่บมากครับผมข้าวปุ้นซาว ขาดแต่ไม่ได้บีบใหม่ๆครับ น้ำยาต้องแบบนี้แหละ หอมน้ำปูด้วย นี่ถั่วฝักยาวกะหล่ำก็แซ่บครับผมแต่ว่าบอกเลยอย่าขาดก้านจอง สวัสดีครับผม นะครับ ลองนี่ก่อนเลยครับผม กูหมักมึงทอดครับผมใครอยากได้กับพิมพ์เข้าไปเลยใน Google เห็นเบอร์เลยครับผมพิมพ์ว่าคำว่า คนรักกับแก้มกูหมักมึงทอดครับผมนั่นก็ แอดเฟซพี่คนไปเลยครับนี่ครับผม มาครับทอดปีก มันจะเป็นคือเขาจะตัดปีกไก่ส่วนกลางออกมาให้เป็นคือชิ้นเดียวครับธรรมดาจะมีสองกระดูก แซ่บมากเลยครับผม แต่กระดูกเดียวสิ อร่อยอย่างมากมายมหาศาล หอมเจียว หอมเจียวเพิ่มความหอมนิดหน่อยครับผมแต่พี่เพิ่นแนะนำกินน้ำจิ้มไก่ครับ นะครับ เดี๋ยวลองกับน้ำจิ้มไก่ดู ว้าว มันหวานตัดกันมากเลย จิ้มเต้เข้าไป ได้ดูดนิ้วครับผม แซ่บมากจริงครับผม จุดหาดใหญ่ แซ่บมาก มาเดี๋ยวข้าวปุ้นเขาจะเศร้าหอนกันครับผม สุดยอดจริง คุณโลหนึ่งโอ้ดีตาซะเนาะ อยากได้เยอะๆบ่ขึ้นตะเกียบครับผมซ่อม ซ้ำเอาได้ครับ หอมน้ำปู ผักกระแยง หอมมาก สุดยอดใส่หมกหน่อไม้ใส่ออมกบด้วยนะครับ กัด ดูปวดครับเนี่ย กระจ่องมันหวานเฮือนๆมากครับ ผักหวานสุดๆ จังไร สุดยอด ให้ลองกลับไปสั่งเพียงครับผมเยอะแยะหลายอย่าง เดี๋ยวกับหนาวอื่นมาสอดโซ่ให้เบิ้ง แซ่บทุกอัน ฝีมือครับผม มันฝีมือจากการปรุงรสชาติเนี่ยการหาวัตถุดิบ ทุกอย่างครับผม แซ่บพาพิริ ยอมรับเลย ปีกไก่ตะเกียบนี่เพิ่งหูมันเป็น กระดูกเดียว จิ้มใจสดเอาเลย คือมันต้องหลายหน่อยครับ นี่ครับเมนูโปรดมาใช่ไหม
เดี๋ยวสิอยู่นี่โดนบ่
โดนด้วยครับ
อยู่นี่โดนบ่ เอ้ยโทรบอกเขานะ มีของมาน่ะนะรถมันเสียวรถใหญ่มากยังไง
โดนป่ะครับ
เดี๋ยวโทรกลับ
รออยู่สัก30 นาที พอดีพัสดุมาครับผมแต่ตอนนี้เป็นมา ถูกถึงที่เลย ฐานะมากกับเขาในบ้านหมดแล้วครับ
บอกเขาไปลงในบ้านครับ
มาครับคุณเขา
พอชั่วโมงมาอยู่นี่
บ่แล้วจังหน่อยกลับแล้วนี่ครับเนี่ย
ลงในบ้านเลยเนาะ
ครับอีก10 นาทีก็กลับแล้ว โอเคครับผม ลองซีลาวครับพึ่ง ใส่อะไรก็อร่อยนะซีลาว ดอกผม ธรรมดาเคยสดอย่างที่ครับผมปกติ ตั้งแต่มีไม้อันเสียงดังๆมากเลยอยากร้องให้มันเสียงดังเลยครับกินย่ำใดนี่ไอ สูงแพงหัว กินธรรมดาผมแบบอื่นเลือดล้นแล้วครับผม กินแนวจับ ใจถึงลองเบิ่งครับผมง่ายมากเลย หั่นกับข้าวเหนียวด้วยครับผมสุดยอดเลยล่ะ มาพี่ ตู้ครับผม อาจจะเหี่ยวสักหน่อยครับผมจะบอกเลย หอมรุนแรงเหมือนเดิม แซ่บมาก สุดดีครับผมยุดบ่อยู่ จิ้มออกภาษาใจ กินง่ายพร้อม ใส่ลูกเดียว แต่ก็ส่วนปีกนี่ทอดแซ่บที่สุดแล้วครับผม เปิดปีกกลางมัน ทอดที่หนึ่งนี่แหละ ก็แปลกดีปีกตะเกียบนะครับผม ของขายครับ ดอกกระแงงบานนะครับผม ดอกกระแงง กำลังเป็นดอกสีม่วงๆก่อนเอามาปลูกไว้อยู่สวนอยู่ในสวนใหม่ๆครับ เพิ่งหลักเอาซ้ำ อะไรมันจะแซ่บป่านนี้ แบบ จิ้มไก่มันแซ่บดีครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ